พร้อมไตปลา ไม่แพงหรอกจ้ะ กินของอร่อยอร่อยอย่าไปห่วงว่ามันแพงอยู่ จัดการเลย พร้อมไตปลา ไม่แพงหรอกจ้ะ กินของอร่อยอร่อยอย่าไปห่วงว่ามันแพงอยู่ จัดการเลย ไปมีแต่อ้วน ของยายหนึ่งปลาเค็มปลาเค็ม ไปมีแต่อ้วน ของยายหนึ่งปลาเค็มปลาเค็ม สนใจก็ทักมานะ จะหาว่ายายหนึ่งไม่เตือนนะ ชาหมดนะ ชามันจะหมด เพราะของยายหนึ่งครับ วันไม่ทำอะไร ถ่ายแต่รูป รูปปลาเค็ม รูปแกงไตปลา ใครสนใจก็ทักมานะ ไม่แพงดอกของยายหนึ่งนะไม่แพง เนื้ออร่อย เนื้อแน่น ไม่เปื่อย เวลาทอดจะไม่เปื่อยนะ ของยายหนึ่งจะไม่เปื่อยนะ สนใจก็ทักมา สนใจก็ทักมา เดี๋ยวหมด วันไม่ทำอะไร ถ่ายแต่รูป รูปปลาเค็ม รูปแกงไตปลา ใครสนใจก็ทักมานะ ไม่แพงดอกของยายหนึ่งนะไม่แพง แป๊บก็หมดแล้ว มีไม่เยอะ อาทิตย์ละครั้งของยายหนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง ยายหนึ่งจะส่งอาทิตย์ละครั้ง เดี๋ยวหมด <laughs> ส่ำนี้เนอะ ส่ำนี้เนอะ พูดเยอะไม่ได้ พูดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้าจะแย่งปลายายหนึ่ง โอเค วันไม่ทำอะไร ถ่ายแต่รูป รูปปลาเค็ม รูปแกงไตปลา ใครสนใจก็ทักมานะ ไม่แพงดอกของยายหนึ่งนะไม่แพง เดี๋ยวหมด <laughs> ส่ำนี้เนอะ ส่ำนี้เนอะ พูดเยอะไม่ได้ พูดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้าจะแย่งปลายายหนึ่ง โอเค นะ ไม่มีหนอนของยายหนึ่งไม่มีหนอน อร่อย ไม่เค็ม มีของดีแล้วไม่บอกเพื่อน เห็นไหม ยายหนึ่งกินอ้วนอุดมสมบูรณ์ เบิ่งผิวพรรณยายหนึ่ง เต่งตึง <laughs> บทจบ สนใจก็ทักมานะ จะหาว่ายายหนึ่งไม่เตือนนะ ชาหมดนะ ชามันจะหมด เพราะของยายหนึ่งครับ มีของดีแล้วไม่บอกเพื่อน เห็นไหม ยายหนึ่งกินอ้วนอุดมสมบูรณ์ เบิ่งผิวพรรณยายหนึ่ง เต่งตึง <laughs> บทจบ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 35 ถึง 50 บาท ต่อตัวนะ ต่อตัว ต่อตัว ทำสดๆ ไม่มีหนอนมานะ <laughs> กินของสดๆ ต้องกินของยายหนึ่ง ถ้าใครสนใจก็ทักมา เดี๋ยวจะหาว่ายายหนึ่งไม่บอกว่ามี เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 35 ถึง 50 บาท ต่อตัวนะ ต่อตัว ต่อตัว ทำสดๆ ไม่มีหนอน เนื้ออร่อย เนื้อแน่น ไม่เปื่อย เวลาทอดจะไม่เปื่อยนะ ของยายหนึ่งจะไม่เปื่อยนะ สนใจก็ทักมา สนใจก็ทักมา เดี๋ยวหมด เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 35 ถึง 50 บาท ต่อตัวนะ ต่อตัว ต่อตัว ทำสดๆ ไม่มีหนอน แป๊บก็หมดแล้ว มีไม่เยอะ อาทิตย์ละครั้งของยายหนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง ยายหนึ่งจะส่งอาทิตย์ละครั้ง แฟบก็หมดแล้ว มีไม่เยอะ อาทิตย์ละครั้งของยายหนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง ยายหนึ่งจะส่งอาทิตย์ละครั้ง แฟบก็หมดแล้ว มีไม่เยอะ อาทิตย์ละครั้งของยายหนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง ยายหนึ่งจะส่งอาทิตย์ละครั้ง มีของดีแล้วไม่บอกเพื่อน เห็นไหม ยายหนึ่งกินอ้วนอุดมสมบูรณ์ เบิ่งผิวพรรณยายหนึ่ง เต่งตึง <laughs> บ่จ่อย แฟบก็หมดแล้ว มีไม่เยอะ อาทิตย์ละครั้งของยายหนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง ยายหนึ่งจะส่งอาทิตย์ละครั้ง แฟบก็หมดแล้ว มีไม่เยอะ อาทิตย์ละครั้งของยายหนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง ยายหนึ่งจะส่งอาทิตย์ละครั้ง มีของดีแล้วไม่บอกเพื่อน เห็นไหม ยายหนึ่งกินอ้วนอุดมสมบูรณ์ เบิ่งผิวพรรณยายหนึ่ง เต่งตึง <laughs> บ่จ่อย เนื้ออร่อย เนื้อแน่น ไม่เปื่อย เวลาทอดจะไม่เปื่อยนะ ของยายหนึ่งจะไม่เปื่อยนะ สนใจก็ทักมา สนใจก็ทักมา เดี๋ยวหมด พร้อมไตปลา ไม่แพงหรอกจ้ะ กินของอร่อยอร่อย อย่าไปห่วงว่ามันแพงอยู่ จัดการเลย ตัวนี้ก็ประมาณ 35 ถึง 50 บาท ต่อตัวนะ ต่อตัว ต่อตัว ทำสดๆ ไม่มีหนอน มีของดีแล้วไม่บอกเพื่อน เห็นไหม ยายหนึ่งกินอ้วนอุดมสมบูรณ์ เบิ่งผิวพรรณยายหนึ่ง เต่งตึง <laughs> บ่จ่อย ตัวนี้ก็ประมาณ 35 ถึง 50 บาท ต่อตัวนะ ต่อตัว ต่อตัว ทำสดๆ ไม่มีหนอน วันไม่ทำอะไร ถ่ายแต่รูป รูปปลาเค็ม รูปแกงไตปลา ใครสนใจก็ทักมานะ ไม่แพงดอกของยายหนึ่งนะ ไม่แพง เดี๋ยวหมด <laughs> ส่ำนี้เนอะ ส่ำนี้เนอะ พูดเยอะไม่ได้ พูดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้าจะแย่งปลายายหนึ่ง โอเค เนื้ออร่อย เนื้อแน่น ไม่เปื่อย เวลาทอดจะไม่เปื่อยนะ ของยายหนึ่งจะไม่เปื่อยนะ สนใจก็ทักมา สนใจก็ทักมา เดี๋ยวหมด เนื้ออร่อย เนื้อแน่น ไม่เปื่อย เวลาทอดจะไม่เปื่อยนะ ของยายหนึ่งจะไม่เปื่อยนะ สนใจก็ทักมา สนใจก็ทักมา เดี๋ยวหมด ของดีแล้วไม่บอกเพื่อน เห็นไหม ยายหนึ่งกินอ้วนอุดมสมบูรณ์ เบิ่งผิวพรรณยายหนึ่ง เต่งตึง <laughs> บ่จ่อย มีแต่อ้วน ของยายหนึ่งปลาเค็ม ปลาเค็ม เดี๋ยวหมด <laughs> ส่ำนี้เนอะ ส่ำนี้เนอะ พูดเยอะไม่ได้ พูดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้าจะแย่งปลายายหนึ่ง โอเค ตัวนี้ก็ประมาณ 35 ถึง 50 บาท ต่อตัวนะ ต่อตัว ต่อตัว ทำสดๆ ไม่มีหนอน แครบก็หมดแล้ว มีไม่เยอะ อาทิตย์ละครั้งของยายหนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง ยายหนึ่งจะส่งอาทิตย์ละครั้ง เดี๋ยวหมด <laughs> ส่ำนี้เนอะ ส่ำนี้เนอะ พูดเยอะไม่ได้ พูดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้าจะแย่งปลายายหนึ่ง โอเค เนื้ออร่อย เนื้อแน่น ไม่เปื่อย เวลาทอดจะไม่เปื่อยนะ ของยายหนึ่งจะไม่เปื่อยนะ สนใจก็ทักมา สนใจก็ทักมา เดี๋ยวหมด ของดีแล้วไม่บอกเพื่อน เห็นไหม ยายหนึ่งกินอ้วนอุดมสมบูรณ์ เบิ่งผิวพรรณยายหนึ่ง เต่งตึง <laughs> บ่จ่อย มีแต่อ้วน ของยายหนึ่งปลาเค็ม ปลาเค็ม แพง ถูกๆ ปลาเค็มสดๆ จากทะเล แกงไตปลาก็ทำเองใหม่ๆ สนใจก็ทัก วันไม่ทำอะไร ถ่ายแต่รูป รูปปลาเค็ม รูปแกงไตปลา ใครสนใจก็ทักมานะ ไม่แพงดอกของยายหนึ่งนะ ไม่แพงมานะ <laughs> กินของสดๆ ต้องกินของยายหนึ่ง ถ้าใครสนใจก็ทักมา เดี๋ยวจะหาว่ายายหนึ่งไม่บอก ว่าไม่มีแต่อ้วน ของยายหนึ่งปลาเค็ม ปลาเค็ม ตัวนี้ก็ประมาณ 35 ถึง 50 บาท ต่อตัวนะ ต่อตัว ต่อตัว ทำสดๆ ไม่มีหนอน วันไม่ทำอะไร ถ่ายแต่รูป รูปปลาเค็ม รูปแกงไตปลา ใครสนใจก็ทักมานะ ไม่แพงดอกของยายหนึ่งนะ ไม่แพง เดี๋ยวหมด <laughs> ส่ำนี้เนอะ ส่ำนี้เนอะ พูดเยอะไม่ได้ พูดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้าจะแย่งปลายายหนึ่ง โอเค เนื้ออร่อย เนื้อแน่น ไม่เปื่อย เวลาทอดจะไม่เปื่อยนะ ของยายหนึ่งจะไม่เปื่อยนะ สนใจก็ทักมา สนใจก็ทักมา เดี๋ยวหมด ตัวนี้ก็ประมาณ 35 ถึง 50 บาท ต่อตัวนะ ต่อตัว ต่อตัว ทำสดๆ ไม่มีหนอน สนใจก็ทักมานะ จะหาว่ายายหนึ่งไม่เตือนนะ ชาหมดนะ ชามันจะหมด เพราะของยายหนึ่งแครบนะ ไม่มีหนอน ของยายหนึ่งไม่มีหนอน อร่อย ไม่เค็ม แครบก็หมดแล้ว มีไม่เยอะ อาทิตย์ละครั้งของยายหนึ่ง อาทิตย์ละครั้ง ยายหนึ่งจะส่งอาทิตย์ละครั้ง ของดีแล้วไม่บอกเพื่อน เห็นไหม ยายหนึ่งกินอ้วนอุดมสมบูรณ์ เบิ่งผิวพรรณยายหนึ่ง เต่งตึง <laughs> บ่จ่อย ของดีแล้วไม่บอกเพื่อน เห็นไหม ยายหนึ่งกินอ้วนอุดมสมบูรณ์ เบิ่งผิวพรรณยายหนึ่ง เต่งตึง <laughs> บ่จ่อย ของดีแล้วไม่บอกเพื่อน เห็นไหม ยายหนึ่งกินอ้วนอุดมสมบูรณ์ เบิ่งผิวพรรณยายหนึ่ง เต่งตึง บดจนนะ ไม่มีหนอน ของยายหนึ่งไม่มีหนอน อร่อย ไม่เค็ม เดี๋ยวหมด <laughs> ส่ำนี้เนอะ ส่ำนี้เนอะ พูดเยอะไม่ได้ พูดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวลูกค้าจะแย่งปลายายหนึ่ง โอเค นะ ไม่มีหนอน ของยายหนึ่งไม่มีหนอน อร่อย ไม่เค็ม สนใจก็ทักมานะ จะหาว่ายายหนึ่งไม่เตือนนะ ชาหมดนะ ชามันจะหมด เพราะของยายหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 35 ถึง 50 บาท ต่อตัวนะ ต่อตัว